สวัสดีครับวันนี้จะพามาประกอบเครื่องตัดหญ้านะครับ ตั้งแต่เริ่มต้นเลยเราจะไปกันแบบช้าๆนะฮะใครรีบก็กดกอได้เลยนะฮะแต่ว่าเราจะไปกันแบบช้าๆแต่ไม่ช้ามากนะฮะมันจะเสียเวลาดูให้เข้าใจนะครับแล้วก็เอาไปทำเองโดยที่ไม่ต้องเปิดคลิปก็ได้ หรือใครซื้อเครื่องมาแล้วก็มาประกอบพร้อมกันเลยก็ได้ครับสำหรับใครที่รับชมคลิปเป็นครั้งแรกนะครับฝากกดติดตามช่องให้หน่อยนะฮะส.สหไทยเทรดดิ้งนะครับผมก็จะทำคลิปแบบนี้ออกมาเรื่อยๆนะเรามาเริ่มกันเลยครับตัวนี้เป็นเครื่องตัดหญ้า2จังหวะของ Wasabi นะครับเป็นโมเดล 411 โดยพื้นฐานแล้วเครื่องก้านแข็งแบบนี้ที่เราเรียกว่าเขาควายเนี่ยมันก็จะประกอบคล้ายๆกันนะฮะไม่หนีกันมากวิธีการของผมนะครับจะเทออกมาก่อนเลยนะผมจะเทอุปกรณ์ที่เขาให้มาแล้วมาเรียงน็อตสกรูเนี่ยที่คล้ายๆกันที่เหมือนกันเนี่ยเข้าด้วยกันเราจะรู้ว่าอันไหนใช้กับอันไหนนะครับ step ต่อมาก็หงายเครื่องแบบผมเลยนะครับดูตำแหน่งก้านให้ถูกด้วยนะผมต้องหันก้านขึ้นนะครับจากนั้นก็เอาสกรู4ตัวที่เขาให้มานะครับยึดเข้าไปเลยโดยที่เราจะขันทีละรูนะครับแต่ว่าเราจะขันแบบทะแยงนะก็ใช้มือก่อนนะครับยังไม่ต้องออกแรงอะไรมากให้มันอยู่ก่อนให้เราเข้าได้ทุกรูนะแล้วค่อยทยอยขันเข้าไป ให้ครบนะครับโดยปกติเขาจะให้หกเหลี่ยมเรามา2เบอร์ด้วยกันนะก็เอามาขันนะครับให้มันแน่นในลักษณะที่พอตึงมือนะครับหรือจะแน่นสุดเลยก็ได้แต่ระวังด้วยนะถ้าเครื่องถูกๆมากๆสกรูรูดนะครับพัง step ต่อมาเราจะมาใส่แฮนด์นะครับแฮนด์เครื่องตัดหญ้านะทั้งซ้ายและขวาเลยก็เอาขวานะฮะจะต้องเป็นคันเร่งนะครับแล้วซ้ายเนี่ยเป็นมือจับธรรมดาโดยวางตำแหน่งให้ถูกแบบผมเลยนะครับเอาหัวหกเหลี่ยมเนี่ยขันออกตรงนี้ก็จะขันมันแน่นพอสมควรระวังหัวรูดนะครับขันออกโดยการทวนเข็มนาฬิกาในการขันสกรูนะครับไม่ว่าจะชนิดไหนก็ตามเราต้องขันแบบทะแยงนะครับนี่คือเทคนิคเลยนะอาชีวะเทคโนนะฮะสารพัดช่างนะครับเอานิ้วชี้นะครับแหย่เข้าไปเราจะเห็นว่ามันมีตรงกลางอยู่กะให้ซ้ายและขวาเนี่ยแฮนด์ทั้งคู่เนี่ยเข้ามาอยู่ตรงกลางอย่างละเท่าๆกันมันจะได้สมดุลนะเขาเรียกสมดุลนะสมดุลผมแนะนำว่าให้เราคลายสกรูออกมาพอประมาณนะไม่ต้องเอาออกมาทั้งหมดนะครับเมื่อเราจัดทรงได้ที่แล้วเราก็ค่อยขันแน่นเข้าไปผมจะขออนุญาตใช้ไขควงกระแทกนะมันจะได้ไวต่อมาเราจะมาใส่ตัวล็อกก้านนะครับไม่ให้ก้านมันหมุน360องศามันออกแบบมาให้หมุนได้เพราะว่าเวลาเราจะเปลี่ยนใบมีดเนี่ยมันจะได้หมุนได้แค่ก้านหัวเครื่องจะได้ไม่คว่ำทำตามนี้ได้เลยครับเอาตัวเมียนะไปใส่อีกด้านหนึ่งนะครับแล้วตัวผู้ขันเข้าไปจุดนี้ต้องบอกว่าบางยี่ห้อมันใส่ไม่เหมือนกันนะครับมันจะต้องดูแล้วแต่ยี่ห้อด้วยนะอย่างรุ่นนี้เขาจะใส่ตัวเมียอีกด้านหนึ่งเพราะมันมีช่องพอดีเลย step ต่อมาก็มาใส่ใบบังหญ้านะครับหันให้ถูกด้านก่อนนะมันจะมีประกับนะฮะแล้วก็มีสกรู2อันตัวเมียเอาไปใส่ด้านหลังแล้วก็คือด้านล่างเนี่ยใส่เข้าไปในช่องเขาจะบากไว้แล้วเอานิ้วชี้กับนิ้วกลางเนี่ยล็อกไว้เลยมันจะได้ไม่หลุดเวลาเราคว่ำนี่คว่ำแล้วครับเอาสกรู2อันแหย่เข้าไปขันให้อยู่ด้วยมือเราก่อนทั้ง2อันเลยนะครับไม่ต้องขันแน่นบางอันมันจะแตกได้นะเป็นพลาสติก ขันให้อยู่เฉยๆเรากะระยะตามที่เราใช้ใบมีดนะบางคนใช้ใบมีดยาวก็ถอยมาหน่อยนะครับเสร็จแล้วก็พลิกเครื่องคว่ำเลยนะเราจะมาใส่ใบมีดกันนะครับบางคนใช้เอ็นก็เอาไว้ก่อนนะผมจะโชว์วิธีการใส่ใบมีดให้ถูกต้องก่อนอุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือบล็อกหัวเทียนแล้วก็หัวหกเหลี่ยมนะครับอันเล็กนะแหย่เข้าไปในรูแบบนี้นะครับแล้วเราก็เอาบล็อกหัวเทียนเนี่ยขันเลยนะเป็นการขันเกลียวซ้ายนะครับพูดง่ายก็คือขันแบบตามเข็มนาฬิกาเมื่อขันออกแล้วเนี่ยไอตัวหัวหกเหลี่ยมก็เอาคาไว้อยู่อย่างนั้นแหละฮะแล้วเอาใบมีดที่เราใช้มาตัวนี้ก็เป็นใบมีดที่เขาแถมมานะครับ12 นิ้วแบบบาง Wasabi นะครับทุกยี่ห้อก็แถมมาแบบนี้แหละเวลาใส่ใบมีดให้เอาโลโก้หันขึ้นนะครับเวลาเราตัดหญ้าเราต้องเห็นใบมีดนะนั่นคือทิศทางที่ถูกต้องแล้วเอาประกับนะครับรองใบมีดใส่ให้ถูกด้านแบบนี้นี่คือผิดด้านนะเวลาใส่ให้ถูกก็ต้องแนบสนิทไปแบบนี้นะครับต่อมาก็ใส่ถ้วยรองใบมีดนะครับเป็นตัวกำหนดว่าเราจะตัดหญ้าเตี้ยขนาดไหนหรือจะสูงขนาดไหนถ้วยมันมีตื้นมีลึกนะครับ step สุดท้ายเราก็ขันให้แน่นนะครับสังเกตว่ามันจะมีหัวหกเหลี่ยมทัดไว้ตลอดเอาละครับตอนนี้เครื่องก็พร้อมที่จะลองใส่น้ำมันเดินเครื่องแล้วนะผมใช้ auto lube นะครับใส่เข้าไปในขวดน้ำแล้วเอา syringe ดูดขึ้นมา syringe ที่ใช้ก็ไปซื้อตามร้านขายยานะครับมันก็จะตวงได้แม่นเลยสัดส่วนนะครับจดไว้เลยนะฟังให้ชัดนะครับ1ลิตรนะน้ำมันเนี่ย1ลิตรแก๊สโซฮอล์9195หรือเบนซินก็ได้นะ1ลิตรเนี่ยต่อ auto lube เนี่ย40มิลลิลิตรนะครับ40 มล.หรือใครใช้ครึ่งลิตรก็ต่อ20 มล.นะครับเป็นอัตราส่วนสำหรับผมถ้างานน้อยผมจะใส่200ต่อ8เท่านั้นเองใส่น้ำมันเสร็จแล้วจังหวะนี้ดูมือผมนะครับผมปรับก๊อกน้ำมันลงแบบนี้นะอันนี้เอาขึ้นอันนี้คือลงนะฮะแล้วก็เอาโช้คขึ้นลงแบบนี้นะให้ปรับโช้คขึ้นไว้ข้างบนสุดแล้วมือขันน็อตใต้อ่างคาบูแบบนี้ถ้ามีน้ำมันออกมาเนี่ยคือพร้อมละสวิตช์นะครับให้เอาลงแบบนี้เห็นไหมฮะแล้วดึงสตาร์ทนะต้องเป็น2จังหวะนะครับมันจะ save ได้ดีมาก1ปุ๊บ2แล้วดึงเลย1ปุ๊บเกียร์ปุ๊บดึงเลย1ปุ๊บ2ดึงเลยแบบนี้เดี๋ยวเปิดเสียงให้ฟัง เครื่องติดแล้วก็โช้คลงนะฮะมันก็คือการเปิดอากาศให้เข้าไปในระบบ ติดเครื่องครั้งแรกก็วอร์มเครื่องกันก่อนนะยังไม่ต้องไปเร่งมันนะครับถ้ามันดับก็กดคันเร่งสักหน่อยเติมได้เล็กน้อย การปิดเครื่องก็คือการเอาสวิตช์ขึ้นนะครับถ้าจะติดเครื่องก็เอาลงแล้วดึง1 2เคสนี้นะครับใครสตาร์ทไม่ติดแบบนี้เลยนะเครื่องไม่เดินนะให้เอามือซ้ายนะครับบีบคันเร่งทิ้งไว้นะครับพวกช่างชอบทำกันนะก็เราก็บีบคันเร่งไว้แล้วดึงสตาร์ทเลยเอาเข่ายันถังน้ำมันไว้มันจะได้ไม่ดิ้นนะฮะคนเดียวก็ติดได้นะครับแล้วเร่งเลย นี่ก็เป็นเทคนิคนะครับ เวลาเราสตาร์ทไม่ค่อยติดนะ ก็เอามือข้างหนึ่งบีบไว้แล้วเราอีกข้างหนึ่งก็ดึงสตาร์ทได้นะครับ ถ้าเกิดว่ามันไม่ติดอยู่ดีก็ยกไปร้านซ่อมมอเตอร์ไซค์ มันก็เป็นปกตินะครับ มันไม่ได้เสียนะ หลายคนเข้าใจผิดว่าเครื่องสตาร์ทติดยากนี่คือเสีย คือมันก็จะเป็นบ้างไม่เป็นบ้างก็ต้องบอกกันตรงๆนะครับ เป็นเครื่องยนต์ก็อย่างเงี้ยนะฮะสรุปนะครับ เครื่อง 411 ที่เป็นทรงมากิต้าทรงมารุยาม่านะครับก็จะเป็นตัวนี้เลย เครื่องก๊อปจีนนะ ก็จะเป็น Wasabi 411 นะครับ ก็ถือว่าเกรดสูงที่สุดในตลาดแล้วล่ะ ถือว่าสตาร์ทติดง่ายที่สุดแล้วนะครับ ราคานี้ก็อยู่ที่ 2,500 บาทส่งฟรีเก็บเงินปลายทางได้นะ ใครสนใจก็โทรสั่งเข้ามาครับ